สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มาต่อกับ part ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตอนที่ สามสิบสาม ค่ะ โลงศพของผู้ชนะ มันหมายความว่าไงกันแน่ ครูชิราฮาคิ ผมขอให้คุณช่วยล้มคิตาโนะเซจิโร่รู้ไหม ไม่ได้บอกว่าให้ล้มนักเรียนทั่วไปสิบกว่าคนสักคำ ครูคิชิดะเองก็มาคาดคั้นผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วย คุณจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง ลูกสาวผมนี่แย่จัง เอ จะทำยังไงดีเนาะ ยังจะพูดแบบสบายใจเฉิบอยู่อีก ที่แน่ๆมีนักเรียนบาดเจ็บไปหลายคนแล้วนะ เรียกตำรวจมาดีไหมครับ อธิบายเรื่องราว แล้วให้คุมความประพฤติลูกสาวผมโทษฐานใช้ความรุนแรง เรื่องจะได้จบแค่นั้น เอ๊ะอะ แต่ว่าเรื่องที่เด็กนักเรียนหญิงม.ปลายแค่คนเดียว ล้มผู้ชายสิบกว่าคนได้เนี่ย ไม่รู้ตำรวจจะเชื่อหรือเปล่า บางทีตำรวจอาจคิดด้วยซ้ำว่ามีการใช้ความรุนแรงระหว่างเด็กนักเรียนชายด้วยกันเอง ครูชิราคาคิ คุณ เปล่าครับมิบังอาจ ผมไม่ได้คิดจะทำให้โรงเรียนเดือดร้อน แต่ถ้าปล่อยไว้มันจะเสียหน้าครูแนะแนวพิเศษ ยังไงก็ต้องทำงานที่รับมาแต่แรกให้เสร็จก่อน ขอตัวครับ ปั้ง ปิดประตูไปเลย ฮะ อิคุโนะบ้าเลือดหรือ <laughs> พับผ่าสิ เด็กอะไรบ้องตื้นจัง คงคิดว่าถ้าอาละวาดมั่วซั่วแล้ว จะพิชิตความกลัวได้สินะ จริงจังนะดีแต่วิธีทำมันไม่ถูก เพราะอย่างนั้นใจเย็นไม่ได้แล้ว คิตาโนะเซจิโร่เนี่ย เราจัดการเองดีกว่า ตัดมาที่อิคุโนะก็คือผมสั้นกำลังสู้กับเรียวโกะประลองกันปึ๊ก ก็เหนื่อยแล้วก็นึกในใจว่า แม่นี่เก่งไม่เบา ทั้งไวทั้งฝีมือเฉียบขาด เหนือชั้นแถมชำนาญการต่อสู้ ที่สำคัญคือแววตานั่น เป็นคนละคนกับเมื่อเช้าเลย นี่หรือความแข็งแกร่งเวลาเอาจริง ตั้งท่าหันข้างปิดบังแนวกึ่งกลางวิชาการต่อสู้ยุคเก่าหรือ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ใช่แค่พวกชอบมีเรื่องธรรมดาธรรมดา ตีราคาต่ำไปหน่อยมั้ง ก็ฮึบนะไปสู้กัน เตะต่อยกัน ใช่แล้วที่ควรระวังคือพลังหมัดนี่ พอรู้สึกว่าไหล่ขยับหล่อนก็หันกลับมาฟาดหมัดใส่เต็มที่เลย ฮึบ หลบได้ เสร็จฉัน ปึ๊ก นี่คือฉากสู้กันนะคะ อาจจะไม่ได้มีบรรยายอะไรมาก เปรี้ยง ฮู้ เจ็บ โดนพลังหมัดจนเสียท่าไปแล้ว เขาก็ยังใช้ไม่ได้ผลอีก ตอนเช้า ไม่น่าให้เขาเห็นท่าหมัดเลย เธอนี่เก่งนะ ได้ยินว่าล้มผู้ชายไปสิบกว่าคน ไม่ธรรมดาเลย เมื่อก่อนฉันก็เคยสู้ดาบเพราะไม่อยากแพ้ผู้ชาย ไม่อยากถูกดูถูกเพราะเป็นผู้หญิง แต่แพ้ในการต่อสู้ครั้งหนึ่ง เลยงงว่าความแข็งแกร่งจริงๆคืออะไร คู่ต่อสู้ฝีมือด้อยกว่าฉัน แต่มีอาวุธและเล่นงานทีเผลอ ฉันเป็นฝ่ายที่ล้มลงต่อหน้าเขา สุดท้ายแล้วคนที่ต่อสู้โดยเล่นสกปรกทุกรูปแบบได้เป็นฝ่ายแข็งแกร่งที่แท้จริงหรือไง ข้อแก้ตัวของผู้แพ้สินะ นั่นสินะ แต่ว่าการแพ้ก็ทำให้เข้าใจได้เหมือนกัน ถ้าจะสู้ก็ต้องชนะเสมอ แพ้แล้วมันจะได้อะไร เพราะฉะนั้นฉันถึงได้สอนเธอให้ไง ให้รู้จักการพ่ายแพ้น่ะ แย่จังหายไปไหนแล้ว ไม่รู้ แต่คิดว่ามาทางนี้แน่ๆ ตอนนี้ยิ่งมีอันธพาลอยู่ซะด้วยสิ ไม่น่ามาในที่ลับตาคนแบบนี้เลย ที่นี่ใช้ได้ทีเดียวนะ กว้างขวางพอควร ที่สำคัญคือไม่มีคน ดีใจจังที่ยังอยู่ในโรงเรียนให้นะ คิตาโนะเซจิโร่คุง ฮะ ขอขอโทษครับ ครูบอกผมแล้วว่าไม่ให้อยู่ในโรงเรียน แต่เด็กผู้หญิงคนนึงอะคิดว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ดี แต่ไม่มีเวลาให้ตั้งท่าแบบรัดกุมแล้วล่ะ เอ๊ะ อะอะไรหรือครับ เปรี้ยง อ่า ครู เราทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งแล้ว ฉันมาที่นี่ก็เพื่อที่จะล้มนาย เอ๊ะ ครูพูดเรื่องอะไร โหย กระโดดจากท่าท่านั้นได้เหรอ โอ้ย น่าสนุกดีแฮะ ลุกขึ้นมาสิ ไม่น่าเจ็บนักนี่นา ขอทดสอบดูหน่อยสิ ว่าจะสู้ได้ถึงไหน ฮ่าฮ่าฮ่า ดีมาก มีความสามารถไม่เบา หรือเขา หรือว่าเขาคนนี้จะ ตัดมาที่เรียวโกะสู้กับอิคุโนะ เปรี้ยง น้อย ไวอะไรอย่างนี้แม่นี่ น้อย น่าจะโดนเรียวโกะเตะตวัดไป ก็เลยล้ม ตุบ ก็ยังสู้กันไม่จบ แม่นี่เก่งจัง เราจะแพ้หรือ ไม่เอา ไม่อยากแพ้ ยาก ฮะ แต่คือเรียวโกะหลบได้หมดเลย อ๋อ งั้นเหรอ ตอนนี้เข้าใจแล้ว ฉันไม่ได้กลัวผู้ชายคนนั้น ฉันกลัวแพ้ กลัวที่จะแพ้ต่างหาก เพราะว่าแพ้ฉันจึง ลงไป เปรี้ยง แคกแคกแคก พรสวรรค์สินะ สำคัญไม่เบานี่ ที่บอกว่าเป็นครูแนะแนวพิเศษเนี่ย โกหกใช่ไหมครับ มาคิดตอนนี้ก็สมควรคิดว่ามันแปลก ขอไฟจุดบุหรี่กับเด็กเอย กะล้มผมในห้องน้ำเอย อันธพาลที่ทำให้เด็กนักเรียนบาดเจ็บสิบกว่าคนเนี่ย เป็นคุณนี่เอง หา โหดร้ายมากเลย รู้ไหมครับ โกหกว่าตัวเป็นครู และไปทำร้ายเด็กที่ไม่ได้ทำอะไรให้ตั้งสิบกว่าคนเนี่ย ทำไมถึงทำเรื่องแบบนั้นครับ ถูกชกแล้วมันเจ็บนะจะบอกให้ คิดพูดเรื่องอะไรเพ้อเจ้อ ให้คู่ต่อสู้เขวหรือไง โทษทีใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอก เบื่อที่จะสู้กับแกแล้ว ให้มันจบเลยดีกว่า ว้าว้า ล็อก ล็อกแค่ เอ๊ะ วิธีการโจมตีของแกเป็นแบบหลบตัวไปตามทิศทางที่จู่โจม อาศัยสายตาจับวัตถุเคลื่อนไหวที่ไวกว่าคนธรรมดากับปฏิกิริยาตอบสนอง เป็นเทคนิคชั้นสูงทีเดียว แต่ว่า ถ้าสกัดการเคลื่อนไหวนั่นไว้มันก็จบ ฟิว อัก แคกแคก ล้ม อ้าว ลุกไม่ขึ้น เคยถูกต่อยมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ ท้องด้วยศอกสุดแรงไง คงเคลื่อนไหวไปตามแรงโจมตีอย่างที่เคยทำไม่ได้ละมั้ง ทำไมเป็นแบบนี้ ท่าทางจะงงงวยกับอาการบาดเจ็บที่ผิดกับทุกครั้ง แงอยู่แล้วถูกศอกเข้าเต็มเปาครั้งแรกในชีวิตนี่นา จบแล้วล่ะ เปรี้ยง อิคุโนะก็ผมสั้นก็ฟื้นขึ้นมา ฟื้นแล้วเหรอ เธอ ขอโทษนะเจ็บหรือเปล่า หรอ ฉันแพ้แล้วเหรอ เธอนี่เก่งนะ เพอร์เฟค อือหือ เธอก็เก่ง ใครจะชนะก็ไม่แปลกเลย เชอะ แต่ว่าแพ้แล้วมันรู้สึกโล่งอกรู้ไหม ตอนสู้กันฉันรู้สึกเหมือนถูกความคิดครอบงำว่าต้องชนะเสมอ ยิ่งชนะซ้ำๆกันเรื่อยๆ ก็ยิ่งกลัวการแพ้ เสี้ยววินาทีที่แพ้จึงเข้าใจ ฉันถูกความคิดแบบนั้นผูกมัดมาตลอด อย่าว่ากันเลย หนีไปซะ เอ๊ะ ถ้ารู้ว่าฉันแพ้ใคร พ่อต้องมาถล่มคนนั้นแน่ เพื่อไม่ให้เสียหน้าในฐานะนักสู้ พ่อของฉันเป็นครูแนะแนวพิเศษ มีหน้าที่กำจัดเด็กเกเรที่ทางโรงเรียนรับมือไม่ไหว คราวนี้ฉันเอาชนะคิตาโนะเซจิโร่ไม่ได้ แถมยังมาแพ้คนอื่นอีก เขาไม่นิ่งเฉยหรอก เอ๊ะ ก็คิตาโนะเซจิโร่ ทำไมเป็นคิตาโนะคุง คู่ปรับคราวนี้ไง หน้าที่ของฉันคือล้มคิตาโนะเซจิโร่ แต่แต่ว่าคิตาโนะคุงไม่ใช่เด็กเกเรนะ เขาเป็นคนธรรมดาใจดีด้วยรู้ไหม อย่าโกหก ผู้ชายที่ไม่แคร์การโจมตีของฉันคงไม่ธรรมดาละมั้ง ใช่ๆ คิตาโนะคุงเก่ง แต่ตอนที่ฉันแพ้คิตาโนะคุงเป็นคนช่วยฉันไว้เอง หน้าตาดูน่ากลัวแต่ที่จริงเขาเป็นคนใจดีมากนะ เหลือเชื่อ แต่ถ้าจริง ฉันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก พ่อเก่งกว่าฉันเยอะ ตัวฉันเองจะโดนแบบไหนยังไม่รู้ ก็ทุ่มให้การต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก ผูกพันกันแค่ที่ความแข็งแกร่ง เพราะงั้นสองคนเป็นไง เอ๋ ฉันกับเธอร่วมสู้กัน จะชนะพ่อเธอได้ไหม ถ้าพ่อแพ้ละก็ เขาคงไม่กล้าบ่น เธอ อีกอย่างควรสอนเรื่องการพ่ายแพ้ให้พ่อรู้ด้วย ฮึ เธอนี่น่าสนุกดีแฮะ เธอเองก็พิลึกดีเหมือนกัน ไอเดียแจ๋ว แต่อาจหา แต่อาจยากต่อให้รุมสองคน ก็ยังล้มพ่อฉันไม่ได้ เขาเก่งอย่าบอกใครเชียว แค่นี้จบได้แล้วมั้ง แบบนี้ครูใหญ่ก็คงจะพอใจ เข้าใจเลยว่าทำไมอิริเอะกับคุมะงาอิถึงยุ่งยากใจนัก แกนี่ไม่ใช่ย่อย ถ้ามีเวลาฉันก็จะอยากจะฝึกอิคุโนะหรอกนะ เพราะใช้เป็นวัตถุดิบที่ดีกว่า ที่ดีแต่ว่าเสียดายจริงๆ แม่นั่นเถรตรงเหลือเกิน เอาละ น่าจะยังอยู่ในโรงเรียนไปที่ไหนเนาะ คิตาโน่ลุกได้ ฮะ ลุกขึ้นมาได้ไง น่าจะสลบไปแล้วนี่นะ เด็กผู้หญิงคนนั้นคิดใช้กำลังกับเธอด้วยสินะ อะ ให้ไปไม่ได้หรอก จะเล่นงานเด็กผู้หญิงที่เพิ่งย้ายโรงเรียนมาแบบนั้นเนี่ย ยอมให้ไปไม่ได้เด็ดขาด ว้าจบแล้วนะคะสำหรับ part ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตอนที่ สามสิบสาม เอาไว้นะคะ มาต่อกันใน part ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตอนที่ สามสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดี